ระหว่างที่โจ้เดินกลับบ้านนั้น เขาก็คิดถึงแม่มาก โจ้อยากจะกลับไปกินข้าวกับแม่ โจ้เดินไปเรื่อยๆก็มาพบกับเอิร์ธและเพื่อนที่กำลังรังแกหมาอยู่ เอิร์ธเมื่อได้เห็นโจ้เดินผ่านมาจึงเดินเข้าไปจะปล้นโจ้ เอิร์ธบอกให้โจ้ส่งของมีค่ามาให้หมด ไม่งั้นฉันจะตัดลิ้นแกซะไอหนูสกปรก โจ้ที่กลัวมาก เพราะเอิร์ธเป็นรุ่นพี่ที่ตัวใหญ่กว่า โจ้เลยส่งโทรศัพท์ให้เอิร์ธไป เอิร์ธพูดว่า ฉันว่าฉันเอาแกไปขายให้กับพวกโจรดีกว่า ลูกตาของแกน่าจะขายได้หลายล้านแน่ๆ แล้วฉันก็จะรวย จะได้ออกไปจากพ่อจนๆของฉันสักที เอิร์ธกำลังจะลากตัวของโจ้ขึ้นรถไป เพื่อที่จะเอาลูกตาโจ้ไปขาย แต่แม่ที่เดินมาเจอโจ้พอดีเลยรีบวิ่งเข้าไปจะช่วยโจ้ แม่ของโจ้เข้าไปห้ามเอิร์ธเอาไว้ แล้วดึงโจ้ออกมาได้ แม่ของโจ้บอกให้โจ้รีบหนีไป เธอจะโทรหาตำรวจให้มาจับเด็กเวรสองคนนี้ แม่ของโจ้กำลังจะโทรศัพท์เพื่อแจ้งตำรวจ แต่เพื่อนของเอิร์ธที่เห็นท่าไม่ดี จึงหยิบปืนขึ้นมายิงที่แม่ของโจ้ทันที แม่ของโจ้ถูกยิงจนล้มลงกับพื้นไป เอิร์ธเข้าไปด่าเพื่อน แกไปยิงเขาทำไมเดี๋ยวพวกตำรวจก็แห่กันมาสิวะ ลุงดำที่กำลังเดินออกมาตามหาเอิร์ธก็ได้เกิดได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจึงจะรีบวิ่งมาดู เอิร์ธที่เห็นว่าพ่อวิ่งเข้ามาจากไกลๆเลยกลัวว่าพ่อจะเห็นเอิร์ธกับเพื่อน เลยรีบขึ้นรถแล้วขับรถหนีออกมา ลุงดำที่เห็นว่าแม่ของโจ้ถูกยิง ก็รีบโทรเรียกรถพยาบาลทันทีแม่เอิร์ธถูกส่งไปยังห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล แล้วกำลังจะถูกรักษาโดยหมอที่เก่งมากๆ เป็นหมออัจฉริยะที่เก่งที่สุดในประเทศ แต่จู่ๆก็ได้มีเสียงห้ามมาจากผู้อำนวยการโรงพยาบาล ว่าให้รักษาลูกของเขาก่อน ลูกของผู้อำนวยการนั้นแอบขโมยปืนแล้วออกไปเล่นข้างนอก
<laughs>